เอาลุงหน เหมือนเกี่ยวว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยวประเทศไทยกับไกด์กุหลาบนะครับไผ่เมืองอีสานห้างซีจุงแคนเพื่อนไปเมืองศิลปะวัฒนธรรมตั้งอยู่โจโก้ จะไปห้างวันจังไดนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ มา พบกับชาวนาแท้จริงเลยนะครับนะครับ คุณแม่สมปองบุษราคำหลังจากเกษียณแล้วจากครูบ้านนอกนะครับ
เป็นชาวนา
มาเป็นชาวนา ตอนนี้ตากข้าวแห้งแล้วใช่ไหมครับ ข้าวแห้งแล้ว
เก็บอุปกรณ์แล้ว
จะเก็บอุปกรณ์แล้ว เตรียมเอาขึ้นเล้านี่ครับนี่ถุงข้าวนะครับถุงข้าว
ยุงเอาขึ้น
ขึ้นยุงขึ้นยุงขึ้นฉางใช่ไหมครับได้เยอะไหมปีนี้แม่ปองได้เยอะไหม
เยอะกว่าปีที่แล้วอยู่
ได้เยอะกว่าปีที่แล้ว พออยู่พอกินอีกแล้วพออยู่พอกินอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับนะแม่สมปองนี่คือเป็นน้องสาวที่ติดกับไกด์กุหลาบนี่เองนะครับ แท้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลานนะครับ เป็นลูกชายของคุณลุงสวัสดีครับ น้องหนชัยสุวรรณนี่ชัยสุวรรณ
ครับผม
นะครับ ได้เยอะไหมปีนี้
เยอะครับ
นะนี่เป็นบุตรชายของ พ่อลุงจำปีชัยสุวรรณ ตอนนี้ไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
ลุงหนยูทูบได้
ครับครับสุดยอดมากได้เยอะไหมข้าว อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับโอ้ยได้กินข้าวไหมเนาะ ครับนี่เป็นยุงข้าวนะครับ หรือภาคอีสานเรียกว่าเล้าข้าว นะครับ10 ปีลำเศร้าปีลำไม่เห็นกวงไม่ยามมัง เข้าขึ้นเล่าเห็นเจ้าทีเดียวนี่แหละครับที่มาที่ไปนะครับ สุดยอดมากนะครับ ที่นี่บ้านโนนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่บ้านหลานชาย นะครับนะน้องสาวคนหนึ่งแม่หงทอง แม่หงทองขนองลำ <laughs> นะครับ ตอนนี้สมัยใหม่แล้วครับนะฮะมี air condition มีห้องสุขาชักโครกเรียบร้อยครับ นี่นะครับสมุนไพรทั้งบ้านเลยนะครับนะฮะนะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นสะเดานะครับ อันนี้เป็นต้นผักหวานครับ นำมาเยือนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ยังไม่มีมันได้แล้วนะครับ ต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวาน ผักหวานป่าครับเนี่ยผักหวานป่า ต้นผักหวานป่าครับนะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนี่นะครับ แต่นี่คือใบแก่เขานะครับ และอันนี้คือต้นกับเขาเรียกอะไรผักไทรมะระขี้นกเนี่ยยอดนี้นะฮะผักใส่มะระขี้นกอ่อมใส่หนูนาหน้านี้นะ โอ้โหนะครับนะหนูนาหนูพุกนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับ ให้เห็นนะครับบรรยากาศท่องเที่ยวนะครับทำชีวิตให้มีความสุขนะครับ นะอย่าไปคิดว่าธุรกิจมันถดถอยนู่นนี่นั่น พูดมาแล้วมันเครียดมันจับใจ มันเงียบเหงาเศร้าซวงเงียบเหงาเศร้าส้อยนะครับ อันนั้นคือต้นแคนา นะปลูกอยู่ที่หน้าบ้านคุณครูสมปองบุษราคำหรือน้องชมพู่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านของหลานชาย นะครับเนี่ยครับนะฮะนะแพรมากนะหลานชายแพรมากสงสัยคืนนี้จะได้อยู่ที่นี่แหละครับเนี่ยครับแล้วก็สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ครับทางศรีลังกาเขาเชื่อนะครับนะหม้อนะครับนะหม้อบูรณคตะ นะครับ สัญลักษณ์ symbolic สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วนี่คือกระบวยครับ นี่คือกระบวยนะ นี่คือกระบวยนะครับนะ คันกระบวยบ่มีด้าม นี่ด้ามกระบวย คันกระบวยบ่มีด้าม สิเอาหยังมาค้างแอ่ง เขาเอิ้นว่าโปบักพร้าว เขาบ่เอิ้นว่ากระบวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นผญาอีสานนะครับ อันนี้กะลามะพร้าวหรือโปบักพร้าว ถ้ามาทำเป็นด้าม เรียกว่ากระบวย ถ้าหากว่าไม่มีด้าม เขาจะไม่เรียกว่ากระบวย เขาเรียกว่าโปบักพร้าว คือกระโปบักพร้าวครับ หรือกะลามะพร้าวครับ เที่ยวสนุกสุดใจครับ เที่ยวทั่วไทย ไปกับธรรมจารีแอนด์ CC. tour ครับ วันนี้ชาติชายถ่ายภาพ ไกด์กุหลาบรายงาน จากบ้านโนน ตำบลโนนท่อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะครับ หนาวนี้หรือดีพี่สั่นสะท้าน โอ้โห สุดยอดมาก อากาศหนาวครับ นะครับ สบายๆ ขอให้ได้เที่ยวกันกับธรรมจารีแอนด์ CC. tour นะครับ ติดต่อไปได้ที่น้องปุ๊ สวรักษ์ วงศ์วานิช ด่วนเลยนะครับ เที่ยวทั่วไทย 4-5 ธันวาคมนี้ ไปเที่ยวกาญจนบุรี อู่ทอง สุพรรณบุรี และราชบุรีด้วยกัน ไกด์กุหลาบบรรยาย สวัสดีครับ